วันจันทร์ฉันคอยอยู่อังคารก็คอยดูดูดูว่าเธอเป็นไง พุธเธอก็ไม่มาเช้าสายก็ไม่มีพฤหัสว่างเปล่าศุกร์หรือเสาร์หรือว่าอาทิตย์
ทำอะไรอ่ะ
ดูหนังสือดูรถดูดิแพงมากเลยแกแพงมากมากเลยอ่ะแต่สวยมาก
จริงเหรอ นี่เออ เรามีอะไรจะให้ดูแหละ เนี่ยเราเพิ่งซื้อมาให้ใหม่โทรศัพท์
อะไร
iPhone 5
ห
แพูงมากเลย
เท่าไหร่อ่ะ
22,000อ่ะ
หูซื้อฮีโร่ได้หลายเครื่องแล้วเนี่ยหูเปลี่ยนได้หลายรอบแล้วเนี่ยแพงอ่ะ
มันมีโปรแกรมเยอะเลยนะเราลงูไลน์แล้วก็มีโปรแกรมถ่ายรูปมาสวยมากเลย
ห จริงเหรอไหนดูดิดูดิ มันแต่มันแพงอ่ะ
เนี่ยมีโปรแกรมนี้อ่ะ
หูยอันนี้สวยอันนี้น่ารักจังเลย เออเออสวยดีอ่ะ เออสวยอ่ะโหแต่ไม่เอาอ่ะ แพงใช้ฮีโร่เหมือนเดิมดีกว่า แกใช้ไปคนเดียวแล้วกันมันแพง ไปกินข้าวดีกว่ารอนานแล้วหูกว่าจะมา
ไป กินข้าวกัน
กินข้าวดีกว่า โหอยากสนักมากเลย ได้แมน โทรศัพท์อะเลิกเล่นก่อนก็ได้มั้งเดือนก่อน
โทรศัพท์ของเรานะยายายุ่งอะไรกับเราเนี่ย
เอออย่าเตือนแล้วนะเว้ย ไม่เลิกก็อย่าเลิก นักศึกษาเคารพ สวัสดีค่ะ แนนอาจารย์มาแล้ว
เห็นแล้ว
เห็นแล้วก็เก็บดิ
ก็เดี๋ยวดีคุยอยู่แชทอยู่อ่ะ
เอ้าเราจะเรียนไหมเนี่ยหนังสือเอาขึ้นมาเร็ว
ก็เดี๋ยวก็เรียนอ่ะ
แชทกับใครนักหนาวะแก
เราก็มีเรื่องต้องคุยอ่ะ
อืมก็แล้วแต่นะ แนนอาจารย์ปล่อยแล้วจะไปกินข้าวไหม
ไม่ไปอ่ะไปก่อนเลย
ก็ได้งั้นเราไปกินข้าวก่อนนะ
อืมไปเถอะ
แอนเรากลับบ้านก่อนนะ
ยามานั่งกินข้าวคนเดียวเหรอ
อ้าว
ไอ้แนนไปไหนอะ
แน่หนอแน่อยู่บนห้อง
เอ้ามาทำอะไรอะ
ไม่รู้เหมือนกันอ่ะมันบอกมันไม่หิวมันก็เลยขอขึ้นห้องก่อน
อ๋อเห็นช่วงนี้มานั่งกินข้าวคนเดียวสงสัยแนนมาเล่นโทรศัพท์อยู่มั้ง
เออ
งั้นเดี๋ยวพวกเรามานั่งกินเป็นเพื่อนแล้วกันจะได้ไม่เหงา
เออกินด้วยกันนั่นแหละ
โอเคเอาเลยเอาเลยตามบายตามบายมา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 
อันนี้ของเรา
อันไหนอะ
อุ้ยข้าวยาน่ากินมากเลยอ่ะ
นู้นแน่กินมาล่ะ
อันนี้เหรอ
เฮ้ยแลกกันไหมอ่ะ
อ่า
อุ้ยอยากกินกุนเชียง
นี่นี่นี่กินนี่กินนี่อร่อย
อุ้ยข้าวคลุกกะปิไม่เอา
จะบ้าแล้ว
กินตา
ไม่อันนี้อร่อย
ไม่เอาอันนั้นพริก
ช้อนเราเร็วๆกิน
เอา
ไม่
น้ำออกดิ
ขอบคุณค่ะ
เอาน้ำไว้นี่เอาน้ำไว้นี่
ช้อนส้อมด้วยค่ะขอบคุณค่ะ
อ้าว
ขอบคุณค่ะ
กินเหมือนกันเลย
อันนี้ของใครอ่ะ
ของเรา
เอออ่ะกินไปเถอะ เออวันนี้ก็กินด้วยกันนั่นแหละ
กินนะกินนะกินกิน นะอ่านหนังสือแล้วพรุ่งนี้สอบ
เดี๋ยวค่อยอ่านเมื่อไหร่ก็ได้เล่นเกมอยู่
แต่พรุ่งนี้สอบ
โอ้มันยังไม่ถึงหรอกคืนนี้ก็ค่อยอ่านก็ได้
เอ้า เออตามใจ
วันจันทร์ฉันคอยอยู่อังคารก็คอยดูดูดูเธอเป็นไง พุธเธอก็ไม่มาเช้าสายก็ไม่มีพฤหัสว่างเปล่าศุกร์หรือเสาร์หรือว่าอาทิตย์ ไม่มีวันไหนไม่คิดถึง ไม่มีวันไหนที่เธอจะย้อนมาสู่วันเก่าๆของเรา วันที่ฉันเจอเธอวันที่ได้ใกล้กันวันที่เราจูงมือ วันที่ฉันรักเธอวันที่ฉันพูดไปวันที่เธอรับฟังอีกนานไหมฉันก็ไม่รู้อีกกี่เดือนหรือจะอีกปี กี่หมื่นพันล้านความทรงจำที่มี ไม่เคยไม่คิดถึงเธอ มกราก็ยาวนานกุมภาก็เลื่อนลางมีนาก็ยังเลื่อนลอย เมษาก็ร้อนรนพฤษภาก็ทุกข์ทนมิถุนาว่างเปล่าอีกนานไหมฉันก็ไม่รู้อีกกี่เดือนหรือจะอีกปี กี่หมื่นพันล้านความทรงจำที่มี ไม่เคยไม่คิดถึงเธอ อีกนานไหมฉันก็ไม่รู้ กี่หมื่นพันล้านความทรงจำที่มี ไม่เคยไม่คิดถึงเธอ
นะอ่านหนังสือแล้วพรุ่งนี้สอบ
เดี๋ยวค่อยอ่านเมื่อไหร่ก็ได้เล่นเกมอยู่
แต่พรุ่งนี้สอบ
โอ้มันยังไม่ถึงหรอกคืนนี้ก็ค่อยอ่านก็ได้
เอ้า เออตามใจ
ได้เลย
อันนี้คืออะไรหรอ
อ๋อ มันอยู่หน้านี้
มันเรื่องพันธุกรรมใช่ไหม
หน้าไหนวะ
อ๋อพันธุกรรมเหรอ
ไอ้นี่ไง อะไรอ่ะ
ที่เป็นใครนะ
สายยาน่ะความผิดปกติทางร่างกายวะ
หรอ
โครโมโซมที่โครโมโซมขาดหรือเกินอันนั้นใช่ปะล่ะ
เกินเกิน
ไม่รู้อะแต่รู้ใช่ว่ามันเป็นแบบนี่มันถามอะถามดิถามดิ
กินข้าวไว้ยัง
กินแล้ว
กับอะไรมาหรอก
กินกับกิกกี้
อันนี้โครโมโซมขาดหรือเปล่าเนี่ยเออ
เออจำไว้จำไว้เนี่ยออกสอบ
โครโมโซมคู่ที่ 21เกินหรือขาดวะ
อ๋อ อ๋อ ก็เหลือขาดอ่ะ
ไม่รู้เกินหรือขาดเดี๋ยวดูดิ
เปิดเปิดดีเปิด
เออเออช่างมัน
เอายาแล้วนายไม่มาด้วยเหรอ
แน่เนาะ
เออ
แน่มันบอกว่าเดี๋ยวมันค่อยอ่าน ก็ชวนมัน
อ้าว
อ๋อจะอ่านเองเหรอ
มาแล้วอ่ะ
แล้วมันจะรู้เรื่อง
อืม
ยากนะเนี่ยแล้วจะรู้เรื่องหรือเปล่า
ไหมเนี่ย อืม
ก็ชวนมันมาแล้วมันบอกไม่มาเดี๋ยวมันอ่านเอง
เออ เอออ่านเองก็แล้วแต่มัน
ช่างมันเราอ่านของเราดีกว่าเนอะ
ช่างมันเราอ่านไป
เออเออเออเดี๋ยวคะแนนสอบออกมามันก็รู้เอง
อืม เอปะเนี่ยเอเปล่า
เอ
เอ
เออ
บอกอาจารย์ด้วยนะว่าเอาเอ
เออเราอยากได้เอมากเลยอ่ะเออ
ก่อน ไหนต่ออ่านต่ออ่านต่อ ลาดกิ้งไปไหนอะ
อ๋อกิ้งเอาคะแนนสอบที่อาจารย์
อ๋อ เออเออเดี๋ยวคงมาเฮ้ยคะแนนออกแล้วนี่หว่าเนอะ
เฮ้ย ยังไงมาพอดีเลย
คะแนนสอบออกแล้ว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 คะแนนสอบออกแล้ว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 
โอ๊ยอะไรนักหนาเนี่ยแค่คะแนนสอบจะเสียงดังทำไม
แล้วแล้วแล้ว
คนยิ่งหงุดหงิดอยู่
เอ้า
ก็มันตื่นเต้นไง
เออ
ไม่เห็นจะน่าตื่นเต้นตรงไหนเลย
ตื่นเต้นอ่ะก็กูทำได้กูอยากรู้อ่ะ แจกแล้วนะ
ขอบคุณค่ะ
อ่ะนี่ของยา
เย้
อ่ะของแนน
ของไม่อ่ะ
อ่ะดูให้ไม้ด้วย
ของเนยให้ดูของไม้นี้
ดูให้ไม้ด้วย
เอ้ยของไม่ของป้า
เอ้ยได้แบบนี้ 29
อุ้ยโอ้โห ไม่น้องอีกแล้วอ่ะ
เฮ้ย ท็อปอีกแล้วอ่ะ
เออแต่ไม่เป็นไร
นี่ได้เท่าไหร่
25
25เนี่ย
26
เออไม่เป็นไรหรอกผ่านผ่าน
เออ
กิ้ง
ผ่าน
ก็ผ่าน
อ่ะกิ้งได้เท่าไหร่
ผ่าน
27
แล้วของแนนอะได้เท่าไหร่
ก็ไม่ดีเท่าไหร่อ่ะแต่ก็ผ่านอ่ะ
เท่าไหร่อ่ะ
ได้น้อยอ่ะ จะอยากรู้ทำไมอ่ะ
เอ้าจะได้ช่วยสอนไง
ไม่ต้องหรอก
ไปไหนอ่ะ
อ้าวจะไปไหนวะ
แล้วทำไมขยับไม่ได้
เฮ้ยมันได้เท่าไหร่วะ
ห้า มาทำอะไรนี่คนเดียว
เราเครียดเรื่องสอบอ่ะ
เอ้าจะเครียดทำไมแบ่งเวลาให้มันถูกไม่ยากหรอก
เราทำไม่ได้อ่ะคะแนนสอบมันไม่ดีเลยอ่ะ
ไม่เป็นไรเดี๋ยวคราวหน้ายาพาไปติวก็ตอนนั้นยาชวนไปติวไม่ไปไงเดี๋ยวคราวนี้เอาใหม่เดี๋ยวเราไปติวพวกมันกันใหม่เนอะ
ยาเราขอโทษนะที่เคยพูดไม่ดีอ่ะ
บ้าใครจะโกรธเพื่อนกันอู้
เราไม่ได้ตั้งใจจะพูดไม่ดีอะเราขอโทษนะที่ไม่เห็นความสำคัญนะ
เฮ้ยไม่เป็นไรเออมันผ่านไปแล้วก็ไม่เป็นไรเนอะ ยังไงเพื่อนกันก็เพื่อนกันอยู่เนาะ ไม่เป็นไรหรอกอืม อย่าลองอย่าลองโอ้ <laughs> ว่าเพื่อนกันเนาะใครจะเป็นอะไรกันอู้ ไม่มีอะไรทำให้นี่หรอกเพื่อนกันเนอะเนอะเนอะ อืม เลิก แนน มาอ่านหนังสือแล้วพรุ่งนี้สอบ <laughs> นี่ถึงในบทไหนแล้ววะ
เจออะไรเนี่ย
อังกฤษดีพรุ่งนี้สอบไหนอาจารย์บอกสอบตรงไหนวะ
หน้าเหมือนคนอังกฤษมากเลย
เหมือนมาก เรียนถึงไหนกันแล้ววะ
ไม่เรียนไปถึงนู่นแล้ว
ไหน
บทไหนแล้ววะ
สนใจเรียนด้วยนะเนี่ยถึงได้รู้ ไหนบทไหน
อยากจะรู้
บทเก้า
นี่บทนี้แหละ
เย้ดีใจด้ว้ย
เย
ในที่สุดแนนก็สอบผ่านแล้ว
เออดีใจด้วยนะ
เห็นไหม
เก่งเหมือนกันนะเนี่ย
สุดท้ายแนนก็รู้สักที ว่าเพื่อนกับโทรศัพท์อะไรมันสำคัญกว่ากัน
เออเลือกได้ยังวะ
เออ
เออเล่นอยู่ได้ขอบตาดำปีหมดแล้วเนี่ย
เออไปคุยกับในนั้นหนุ่มเหนิมอะไรมันแม่งไม่มาช่วยหรอก
เออไม่จริงใจหรอก
เออไม่จริงใจหรอก
อ่ะสรุปแล้วเพื่อนกับแฟน เอ้ยเพื่อนกับโทรศัพท์จะเลือกอะไร
แล้วเพื่อน
เออ
ดัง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 
เลือกอะไรเลือกอะไรเพื่อน
ดังดัง คิดนานนะ
เย้
เออทำให้มึงสอบผ่าน
อยู่แห่งไหนเธอจะมีฉันผูกพัน จะไม่ลืมกัน
จะไม่ลืมไม่ลืมหากเดือนจะจางจะไม่มีทางให้เธอได้ไกลห่าง
เราจะเดินร่วมทาง ไปสู่ฝันด้วยกันตลอดไป
คำว่าเพื่อนนั้นมีความหมาย ไม่ยิ่งใหญ่ แต่จริงใจให้เธอ เก็บรักษามันไว้ให้นานเพื่อสักวันกลับมาพบเจอ ขอให้เธอโชคดีเพื่อนเอ๋ย
อยู่แห่งไหนเธอจะมีฉันผูกพัน จะไม่ลืมกัน จะไม่ลืมไม่ลืมหากเดือนจะจางจะไม่มีทางให้เธอได้ไกลห่าง